ตอนที่ส่องกล้องเข้าไป4จุดแล้วเจอจุดหนึ่งใกล้ๆลำไส้มันยาวประมาณ5เซนติเมตร ตอนนั้นคิดได้อย่างเดียวว่าตายแน่นอนรักษาไม่ได้ยังไงฉันก็ต้องตาย ถามดีว่าเล่าอาการก่อนจะรู้ตัวได้ไหมคะ อาการก่อนจะรู้ตัวเหรอคะ มันสะสมมานานค่ะ เราเป็นโรคกระเพาะอาหารเรื้อรังมาตั้งแต่เรามาอยู่ประเทศนอร์เวย์ปีแรก เราอยู่นอร์เวย์ปีนี้ปีที่7แล้วค่ะ พอมาปีแรกเรามาด้วย ตั้งครรภ์เรามีน้อง แล้วความเครียดมันสะสมตั้งแต่ตอนนั้นเมื่อ7ปีที่แล้วค่ะแต่ตอนนั้นน่าจะยังไม่เกิดโรค มันอาจจะเป็นการที่ว่าเราสะสมความเครียดมาจากกระเพาะของเรานะคะ ก็คือว่า เราน่ะเลี้ยงลูกคนเดียว คลอดลูกคนเดียว ฮอร์โมนก็ตก มิหนำซ้ำเราต้องไปเรียนภาษาและเรียนหนักมากค่ะ ความเครียดมันก็เลยสะสมลงไปอยู่ที่กระเพาะอาหารของเรา เครียดลงกระเพาะว่าง่ายๆเนาะ ภาษาคนไทยบ้านเราพอหลังจากนั้นเราก็ทานข้าวไม่เป็นเวลาค่ะ เราทำ IF เราออกกำลังกายเยอะมาก เราไม่กินแป้ง เราไม่กินแป้งเลยค่ะ เรากินแต่แบบอาหารคลีนแบบนี้มันก็เป็นอันตราย และจุดหนึ่งคือเราชอบกินน้ำ apple cider ค่ะ apple cider เราจะกินก่อนนอนก็คือ2ช้อนโต๊ะ เราไม่รู้ว่าเกี่ยวกันไหม แต่ว่าพอหลังจากที่เราเริ่มกิน apple cider มา มันก็มีอาการแสบท้องค่ะ แสบท้องเมื่อ2ปีที่แล้วก็คือจะแสบท้องมาก เพราะเริ่มทำ IF หนักมาก พอหลังจากนั้น2ปีต่อมาก็ไปหาคุณหมอก็ได้ยาโรคกระเพาะอาหารมากินเรื่อยๆค่ะ มากินเรื่อยๆมันก็ดีขึ้นเนาะ2ปีแรก แต่เมื่อเดือนตุลาที่ผ่านมา ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ เรารู้สึกปวดท้องมาก เรอเปรี้ยวมากขึ้น นอนกลางคืนน้ำลายก็จะระเหย เหมือนน้ำลายยืดนะคะ เราไม่เคยเป็นนะ แต่ว่าเรามาเป็นช่วงหนึ่ง แล้วตอนตีหนึ่งตีสองเนี่ยต้องลุกขึ้นมาแบบอ้วก เพราะว่าน้ำลายมันเต็มแล้ว เราต้องไปบ้วนทิ้งหรือล้วงคออ้วกออกถึงจะนอนได้ ตอนเช้าๆก็จะอ้วกอีกค่ะ อ้วกทุกวันติดต่อกันประมาณ2อาทิตย์ อ้วกแบบเขาเรียกว่าน้ำย่อยในกระเพาะอาหารนะคะ มันจะอ้วกแบบเขียวเหลืองผสมกันแล้วขมมาก ขมปี๋เลยอะไรประมาณเนี้ย กินก็อ้วก กินก็จุก เกิดด้วยความที่ว่า เอ๊ะ สงสัยตัวเองแล้วว่าเป็นอะไร ก็เลยตัดสินใจไปหาคุณหมอค่ะ คุณหมอก็ถามอาการ เราก็บอกไป แล้วคุณหมอบอกว่า เออ โอเค ฉันจะจัดยาชุดใหม่ให้เธอ ก็เลยบอกว่าคุณหมอยาชุดเก่าไม่เอาแล้วนะ เพราะว่ากินไม่หายค่ะ แต่ก่อนกิน6ชั่วโมงหายนะคะไม่เจ็บไม่ปวดพอมาพักหลังๆอ่ะ10นาทีก็ปวดขึ้นอีกแล้วคุณหมอก็เลยบอกว่าโอเคงั้นให้เธอไปเจาะเลือดนะเดี๋ยวค่อยดูว่าเธอเป็นอะไรกันแน่
คุณหมอก็มากดกดกดแล้วก็เจ็บจุกขึ้นมาจุดนึงก็คือใต้ตรงนี้ค่ะแบบเขาเรียกว่าใต้กระเพาะ <laughs> คุณหมอก็เลยกดก็เลยว่าโอเคถ้าอย่างนั้นฉันจะให้เธอไปตรวจเลือดนะไปตรวจเลือดดูว่าอาจจะเจอเชื้อแบคทีเรียชนิดใดชนิดหนึ่งแล้วเดี๋ยวหมอค่อยจัดยาตัวใหม่ให้เนาะ พอไปตรวจเลือดเสร็จได้ผลเลือดออกมา3วันผลเลือดออกมาเลยค่ะ คุณหมอก็เลยโทรสายด่วนไปหาคุณสามีเพราะว่าชื่อบางโรคอะเราอะฟังไม่เข้าใจอย่างเช่นฝีในกระเพาะอาหารภาษานอร์เวย์พูดยังไงก็ไม่รู้ <laughs> คุณสามีก็มาโอวชัดตาก็คือแปลเป็นให้บอกว่าเธอ เขาเจอเชื้อตัวนี้นะ ฝีในกระเพาะอาหารอาจจะเฉยๆอย่าเพิ่งตกใจหลังจากนั้นคุณสามีก็ขับรถไปเอายาให้ค่ะเพื่อจะมากินฆ่าเชื้อตัวนี้ก่อน หลังจากกินยาตัวนี้จำไม่ได้แล้วว่ากี่วันหรือกี่สัปดาห์นะคะคุณหมอก็เลยให้ไปส่องกล้องพอเราไปส่องกล้องคุณหมอก็เลย ตัดเอาชิ้นเนื้อในกระเพาะไป4จุดแล้วก็ที่ลำไส้อีก1จุดค่ะส่วนลำไส้เล็กน่าจะตัดยังไม่ได้คุณหมอนัดอีกที2เดือนวันนั้นนะคะ พอหลังจากส่องกล้องและตัดชิ้นเนื้อไปตรวจแล้ว3วันอีกครั้งหนึ่งคุณหมอโทรหาคุณสามีว่า ภรรยาของคุณน่ะ เราพบเชื้อมะเร็งในกระเพาะอาหารนะ2 ปีที่ผ่านมาเท่าที่เราจำได้คือเรากินหมูกระทะเยอะมากทำทุกอาทิตย์กับลูกสาวหมูกระทะกุ้งแช่น้ำปลาแซลมอนแช่น้ำปลาส้มตำคือกินสุกๆดิบๆแต่ไม่ใช่แบบพวกซอยจุนะคะก็จะเป็นแบบว่าพวกกุ้งพวกปลาแซลมอนเพราะว่าเราอยู่เมืองหนาวเนาะมันก็อร่อยก็ไม่คิดว่ามันจะเจอแบคทีเรียตัวนี้ แต่ว่าคุณหมอบอกว่าแบคทีเรียตัวนี้น่ะมันเป็นเชื้อของ H. pylori ถ้าเกิดว่าเราติดเชื้อมันแล้วอ่ะระยะยาวมันก็จะกลายเป็นมะเร็งได้ คุณหมอก็เลยบอกว่าสาเหตุหลักๆของเธอก็อาจจะมาจากอาหารพวกปิ้งย่างแล้วก็กินอาหารที่มันมากับสารปนเปื้อนเพราะว่าประเทศนอร์เวย์น่ะมันเป็นอาหารที่เป็น fish มาทุกอย่างมันจะไม่สดแบบดิ้นเดี่ยวๆมาใช่ไหมครับ ผลไม้เราชอบกินแบบไม่ปอกเปลือกผักเรากินอาหารคลีนก็จริงค่ะแต่ว่าเราไม่ได้ทำเองคลีนบางทีเราก็สั่งมาเราก็ไม่รู้ว่าเขาล้างไหม ว่าผักเนี่ยเป็นออร์แกนิกไหมหรืออะไรที่เราเคยลงคลิปเมื่อต้นคลิปนะคะ เรื่องกินอาหาร clean แล้วก็ apple cider หลังจากนั้นนะคะ ประวัติของเรา 2 ปีก็คือเรากิน clean apple cider แล้วก็ทำ IF พอหลังจากนั้นมาระบบร่างกายเรามันแปรปรวนค่ะ การทำ IF มันดีนะคะ มันทำให้เราสุขภาพดีขึ้น แต่เรามากินผิดตรงที่ว่าเรากิน Apple Cider เพราะขณะที่เราเจ็บท้องเราปวดท้องอยู่แล้วใช่ไหม แล้วเรามากิน Apple Cider ผสมน้ำมันเข้มข้นน่ะ มันก็ยิ่งทำให้มันกัดกระเพาะเราแสบและแบคทีเรียตัวนี้มันก็แข็งแรงเพิ่มมากขึ้น อันนี้คือคุณหมอเขาลองคุยกับคุณหมอนะคะ ไม่ได้คิดไปเอง อันนี้คุณหมอเป็นคนพูดเองว่าสาเหตุอาจจะมาจาก Apple Cider หรือผักที่เธอทานเข้าไป clean clean สำหรับเธอน่ะ อาจจะไม่สะอาด คุณหมอบอกว่ามันอาจจะติดเชื้อตัวนี้มา เพราะว่ามันเป็นสารปนเปื้อน มันก็เลยกระจายเร็วมาก มะเร็งที่เราได้รับตอนนี้ที่เราเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารคือมะเร็งเยื่อบุกระเพาะอาหารต้องผ่าตัดอย่างเดียวเลยค่ะเคสของเรา ถ้าเราเป็นแค่ติดเชื้อตัวนี้ H. pylori เรากินยาฆ่าเชื้อแล้วก็คีโมก็หายค่ะ แต่สำหรับเราเนี่ยผ่าตัดอย่างเดียวเลย คุณหมอบอกของเธอ ผ่าอย่างเดียวโอเค ผ่าก็ผ่าค่ะ
เราโอเคปลอดภัยดีค่ะ ผ่านการผ่าตัดเรียบร้อยแล้วขอบ